ในทุกๆวันสิ่งประดิษฐ์ชิ้นจิ๋วนี้สามารถช่วยเจ้าของรถประหยัดเงินได้เยอะมาก สิ่งนี้คือกระจกส่องท้ายรถ ปกติคุณจะเห็นกระจกชนิดนี้บนรถประจำทางหรือรถยนต์อเนกประสงค์ขนาดใหญ่เท่านั้น กระจกชนิดนี้ใช้ในการช่วยจอดรถ โดยปกติรถทั่วไปจะมีเพียงกระจกมองหลังและกระจกมองข้าง ซึ่งหากมีเพียงกระจกสองชนิดนี้ การกำหนดระยะห่างระหว่างกันชนหลังของคุณกับรถด้านหลังนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมาก ยิ่งกว่านั้น กระจกมองข้างยังมักบิดเบือนภาพสะท้อนจนทำให้คุณสับสน ลองนึกภาพว่าคุณกำลังถอยรถเพื่อจอด แล้วมองกระจกมองหลัง ถอยอีกนิด เอ้า คุณชนกับรถคันหลังซะแล้ว และตอนนี้เสียงเตือนก็ดังขึ้น ที่แย่ไปกว่านั้นคือ คุณต้องชดใช้ค่าเสียหาย ซึ่งคุณสามารถหลีกเลี่ยงเหตุการณ์นี้ได้โดยการติดตั้งกระจกส่องท้ายรถบริเวณกระจกด้านหลัง กระจกชนิดนี้นูนและสะท้อนวัตถุเหมือนกล้องพาโนรามาที่มองได้ 180 องศา ดังนั้นเมื่อจอดรถแล้วส่องกระจกมองหลัง คุณจะเห็นภาพบริเวณท้ายรถจากกระจกส่องท้ายรถได้ ให้ปรับกระจกมองหลังเพื่อที่คุณจะสามารถมองเห็นกันชนหลังของคุณ และต่อจากนี้คุณก็จะไม่มีวันชนรถคันหลังเวลาจอดรถอีกแล้ว ซึ่งจะช่วยให้คุณประหยัดเงินได้เป็นจำนวนมากในการไม่ต้องไปซ่อมรถของคู่กรณี นอกจากกระจกส่องท้ายรถ คุณก็อาจจะชอบกระจกมองมุมอับ พวกมันมีความนูนและทำงานเหมือนกล้องพาโนรามา โดยให้ติดกระจกชนิดนี้เข้ากับกระจกมองข้าง ถึงแม้ว่ากระจกชนิดนี้จะเล็ก แต่คุณสามารถเห็นสิ่งต่างๆ ที่ไม่สามารถเห็นได้บนกระจกมองข้างปกติ ตัวอย่างเช่น เวลาคุณจอดรถข้างทาง เมื่อมองกระจกมองจุดบอดดีๆ คุณก็จะเห็นระยะห่างจากสิ่งกีดขวาง กระจกที่กล่าวมามีความจำเป็นสำหรับรถโดยสารขนาดใหญ่ที่ต้องเผชิญกับการจราจรหนาแน่นในเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองเก่าที่ถนนอาจจะแคบมาก แต่ถ้าคุณขับรถคันเล็ก คุณก็สามารถจอดรถได้โดยไม่ต้องใช้กระจกเสริม อุปกรณ์เสริมอื่นๆ ของรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่คือท่อ snorkel ซึ่งคล้ายกับท่อไอเสียของรถบรรทุก เว้นแต่คุณจะไม่มีวันเห็นไอเสียออกมาจากท่อนี้ ตรงกันข้าม อากาศจะเข้ามาทางท่อนี้ เครื่องยนต์จะเผาผลาญเชื้อเพลิงเพื่อวิ่งไปเรื่อยๆ ซึ่งรถต้องการอากาศในการเผาผลาญเชื้อเพลิง โดยปกติเครื่องยนต์จะดึงอากาศผ่านกระจังหน้า แต่บางครั้งรถ SUV อเนกประสงค์ต้องขับลุยน้ำ ซึ่งทำให้กระจังหม้อน้ำนั้นจมอยู่ใต้น้ำ และพอน้ำเข้าไปในเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ก็จะดับลง คุณคงไม่อยากติดแหงกบนรถที่ขับต่อไปไม่ได้กลางลำธาร ดังนั้นคุณจึงต้องนำลมเข้าเครื่องยนต์ผ่านท่อที่อยู่เหนือน้ำ รถจึงจะวิ่งต่อได้แม้ว่าระดับน้ำจะสูงกว่าฝากระโปรงหน้าก็ตาม หากคุณอยากจะทันสมัยให้ติดตั้งกล้องมองหลังที่รถของคุณ คุณสามารถติดกล้องมองหลังได้แม้ว่ารถของคุณจะไม่ได้ออกแบบมาสำหรับมันโดยเฉพาะ ขั้นแรกเลือกตัวกล้อง ตัวกล้องควรจะกันฝนและกันฝุ่น โดยปกติแล้วคนจะติดกล้องนี้ไว้ที่ป้ายทะเบียนท้ายรถ และใช้พลังงานจากไฟเกียร์ถอยหลัง ทุกครั้งที่คุณขับรถถอยหลัง กระแสไฟจะไปที่ไฟเกียร์ถอยหลังและส่งไฟไปยังกล้อง สิ่งที่คุณต้องทำก็คือติดตั้งจอภาพ และเดินสายไฟจากกล้องไปที่ใต้แผ่นบุภายในรถ หากคุณต้องการเป็นเจ้าแห่งการจอดรถ คุณสามารถทำได้โดยการติดตั้งเซ็นเซอร์จอดรถ ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ทรงกลมที่ด้านหลังและด้านหน้าของรถ พวกมันทำงานโดยใช้ระบบอัลตราซาวด์ เซ็นเซอร์แต่ละตัวจะปล่อยคลื่น คลื่นจะเคลื่อนไปข้างหน้า เมื่อพบสิ่งกีดขวางจะสะท้อนกลับ และกลับสู่เซ็นเซอร์ คอมพิวเตอร์ในตัวเซ็นเซอร์จะวัดเวลาที่คลื่นใช้ในการสะท้อนกลับ และกำหนดระยะห่างจากสิ่งกีดขวาง เมื่อคุณจอดรถและเรดาร์ตรวจพบสิ่งกีดขวาง คุณจะได้ยินเสียงบีบ ยิ่งคุณเข้าใกล้สิ่งกีดขวางมากเท่าไหร่ เรดาร์ก็จะยิ่งส่งเสียงบีบเร็วขึ้นเท่านั้น และเมื่อสิ่งกีดขวางอยู่ห่างจากเซ็นเซอร์ 8-10 นิ้ว เสียงจะดังอย่างต่อเนื่อง และถ้าคุณไม่อยากจอดรถเองก็ปล่อยให้รถจัดการทุกอย่างให้ รถยนต์สมัยใหม่มีการติดตั้งเซ็นเซอร์จำนวนมากที่ตรวจจับสภาพแวดล้อมรอบๆได้ เซ็นเซอร์นี้คล้ายกับเซ็นเซอร์จอดรถ แต่เป็นเซ็นเซอร์จำนวนที่มากกว่าและทรงพลังกว่า เมื่อคุณต้องการจอดรถ ให้กดปุ่มจอดรถอัตโนมัติ และปฏิบัติตามคำแนะนำของปัญญาประดิษฐ์ คุณต้องขับรถไปยังเลนที่คุณต้องการจอด เซ็นเซอร์จะสแกนช่องจอดรถและหาจุดที่เหมาะสม รถจะบอกให้คุณหยุดและถอยหลัง ปัญญาประดิษฐ์จะหมุนพวงมาลัยให้ถูกตำแหน่ง คุณแค่ต้องเหยียบแป้นเบรกและเปลี่ยนเกียร์ตามคำร้องขอของคอมพิวเตอร์ รถบางคันสามารถจอดได้โดยไม่ต้องป้อนข้อมูลจากคนขับ คุณสามารถลงจากรถและดูการจอดรถได้จากด้านข้างเลยด้วยซ้ำ และรถยนต์บางคันมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ หมายความว่ารถเหล่านี้สามารถขับเคลื่อนไปได้โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย ส่วนใหญ่ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินี้มักใช้เวลาอยู่บนทางหลวง โดยตั้งค่าความเร็วที่ต้องการแล้วปล่อยคันเร่ง รถจะรักษาความเร็วไว้ เซ็นเซอร์และเรดาร์ที่ด้านหน้ารถจะตรวจจับเครื่องหมายจราจร และคอยทำให้รถอยู่ในเลน ถ้าเกิดจู่ๆมีคนขับรถเข้ามาในเลนของคุณ เซ็นเซอร์จะตรวจจับสิ่งกีดขวาง แล้วคอมพิวเตอร์จะลดความเร็วหรือหยุดรถลง รถของคุณยังมีระบบและผู้ช่วยอีกหลายอย่างที่คุณอาจไม่ได้สังเกต เช่น ABS ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เมื่อคุณเหยียบแป้นเบรกจนสุดแรง ผ้าเบรกจะบีบดิสและล้อจะหยุดหมุน รถยังสามารถขับต่อไปได้แม้ว่าล้อจะล็อกหากใช้ความเร็วสูง แต่จะเกิดการลื่นไถลเสียดสีระหว่างยางกับถนน ส่วนในรถที่มีระบบ ABS แม้จะเหยียบแป้นเบรก แต่ระบบ ABS จะคลายผ้าเบรกเล็กน้อย เพื่อให้ล้อหมุนต่อไปได้ ทำให้คุณควบคุมรถได้และบังคับรถได้แม้ในขณะที่เบรก ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน คุณจะสัมผัสได้ว่าระบบนี้ทำงานเมื่อคุณเหยียบแป้นเบรกแรงๆ และรู้สึกว่าแป้นเหยียบตกลง ผู้ผลิตรถยนต์ได้ทำการศึกษาและเรียนรู้ว่าในกรณีฉุกเฉิน ผู้ขับขี่เหยียบเบรกอย่างรวดเร็ว แต่แรงไม่พอ เพื่อช่วยเหลือผู้ขับขี่ พวกเขาได้พัฒนาระบบที่ช่วยให้คนขับเหยียบแป้นเบรกจนสุด ในกรณีฉุกเฉิน ระบบควบคุมการยึดเกาะถนน ระบบควบคุมการยึดเกาะถนนจะวัดความเร็วของแต่ละล้อแยกกัน หากล้อซ้ายของรถลงไปในแอ่งน้ำแล้วแรงฉุดจากล้อซ้ายน้อยลง แต่ว่าล้อขวาวิ่งบนถนนด้วยแรงฉุดที่มากกว่าและดันรถไปข้างหน้าทำให้รถหักซ้ายและคุณสูญเสียการควบคุม หากเกิดเหตุการณ์นี้เมื่อเปิดระบบควบคุมการยึดเกาะถนน ระบบจะตรวจจับว่าล้อหมุนแตกต่างไปจากเดิม จากนั้นระบบจะทำการสั่งการเบรกล้อเพื่อให้แรงขับเท่ากัน แล้วรถก็จะยึดเกาะถนนไว้ได้ ต่อไปเราจะพูดถึงอุปกรณ์สำคัญอีก 2-3 อย่าง ที่ช่วยคุณได้ในเหตุการณ์ฉุกเฉิน สิ่งนี้คือพลังงานสำรองของรถ หรือก็คือเครื่องจัมป์สตาร์ทรถฉุกเฉิน ในช่วงอากาศหนาว แม้แต่แบตเตอรี่ใหม่ก็อาจจะมีปัญหาได้ หากคุณลองบิดกุญแจสตาร์ทรถ และคุณได้ยินเพียงเสียงสตาร์ทที่เหมือนจะติด แต่ก็ไม่ ให้นำเครื่องจัมป์สตาร์ทฉุกเฉินออกมาใช้ เห็นคลิปเหล่านี้ไหม ให้เชื่อมต่อคลิปเหล่านี้ตรงเข้ากับแบตเตอรี่ และอย่าสลับขั้วบวกและขั้วลบของแบตเตอรี่เด็ดขาด โดยปกติ คุณจะเห็นสัญลักษณ์ขั้วบวกและลบบนแบตเตอรี่ คราวนี้ให้เปิดเครื่องแล้วลองสตาร์ทรถ พลังงานสำรองเล็กๆนี้จะจ่ายกระแสไฟที่มากพอให้คุณสตาร์ทรถได้ อีกวิธีในการสตาร์ทรถเมื่อแบตเตอรี่ต่ำคือการใช้เชือกลากจูง แต่การใช้เชือกลากจูงนี้ใช้ได้เฉพาะกับรถยนต์ที่มีเกียร์ธรรมดาเท่านั้น ให้ยกล้อรถด้วยแม่แรง แล้วใส่โช้คหนุนไว้ใต้ล้อ จากนั้นพันเชือกลากไว้รอบวงล้อทวนเข็มนาฬิกา เมื่อคุณดึงเชือก ล้อจะหมุนราวกับว่ารถกำลังวิ่งไปข้างหน้า คราวนี้ให้บิดกุญแจสตาร์ทแล้วใส่เกียร์แรก สิ่งที่คุณต้องทำคือหมุนล้อให้เร็วที่สุด ดึงเชือกให้แรงราวกับว่าคุณกำลังเปิดใช้เลื่อยยนต์ ล้อจะทำให้เครื่องยนต์หมุนและเริ่มทำงาน ว้าว การมีอุปกรณ์สำหรับออกจากรถในกรณีฉุกเฉินในรถของคุณนั้นเป็นประโยชน์ อุปกรณ์ชนิดนี้มักประกอบด้วยค้อนขนาดเล็กและใบมีด ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ คุณสามารถตัดเข็มขัดนิรภัยด้วยใบมีด แล้วทุบกระจกด้วยค้อนได้ สิ่งสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งที่คุณควรมีในรถก็คือเทปกาว คุณสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ด้วยสิ่งนี้ แต่ที่สำคัญเลยคือ คุณสามารถใช้มันเป็นที่วางแก้วได้ หากคุณไม่มีที่วางแก้วในรถ หรือถ้าคุณกลัวว่าจะทำเครื่องดื่มหกในห้องโดยสาร คุณก็ใส่แก้วไว้ในรองเท้าผ้าใบก็ได้เลยนะ